มาเดทกับสาวเดทแรกเลยเนี่ยนั่งฝั่งเดียวกันหรือว่านั่งตรงข้ามกัน
ขึ้นกับโต๊ะมันกว้างไหม
<laughs> อ๋อถ้าโต๊ะมันแบบไกลมากอย่างนี้
โอ้โหเป็นแบบห้องประชุมนั้นก็
<laughs> สองเมตร
มันอาจจะห่างกันเกินไป
อืมแต่ถ้าเกิดแบบปกติเนี่ยไปร้านปกติ
ตรงข้ามดีกว่า
ทำไมอ่ะ
มองตากัน
อ๋อ
แล้วอยู่ใกล้กันเนี่ยมันดูแบบมันยังไม่ได้สนิทกันถึงขั้นนั้นไง
อ่าเอ้ย
มันก็แบบโอ้โห
เดทแรกเป็นไงครับ
ขอลาก่อนนะคะรู้สึกว่าจะไม่ไม่เข้ากันรู้สึกว่าจะทัศนวิสัยไม่ตรงกันเอาไม่ใช่
ทัศนวิสัย เอาแต่ว่าบางคนคือแบบถ้าโต๊ะตรงข้ามกันเนี้ยเขินไม่รู้จะเอาตาไว้ตรงไหนดีแบบเฮ้ย
มองต่ำตลอดเลยอย่างเงี้ย
เออมองต่ำเลยเหรอมองทางอื่นก็พอมองวิวมองไม้อะไรอย่างงี้
มองจานไม่มอง
อ๋อ เขาเลยบอกไงว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นคนที่แบบโหยังไงก็สบตาสาวไม่ได้ให้ไปเลือกร้านอาหารที่แบบเป็นบาร์
อ๋อ
ร้านอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้อันนั้นก็จะแบบโอเคเราจะได้ไม่ต้องจ้องตาเขาตลอดเวลาไง
แม่ต้องอยากจ้องตาต้องดูว่ามันมีอะไรซ่อนเร้นป่ะมันดูจริงใจไง
ดูจริงใจเหรอจ้องตากัน
เออถ้ามันมาอยู่ข้างๆมันดูแบบมีเลสไนว่ะ
จ้องตา
<laughs> เราต้องการความจริงใจมาก่อนไง
อ๋อ
เออทำอะไรผิดมาเปล่าแบบคบซ้อนเปล่า เออแบบนั่งอย่างนี้แบบกลายเป็นว่าเผลอๆเฮ้ยมีมีโจทย์มาเฮ้ยทำเป็นแบบชิลแบบไม่รู้จักกันอะไรเงี้ย
มันไปขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้านั่งทางนี้มันอาจจะไม่มาด้วยกันได้ก็ได้ไงใช่ป่ะอ่า
อ๋อเออนั่งตรงข้ามกันก็ไม่ได้มาด้วยกัน
โอ้